ค่อยๆมา เราจะเห็นว่า สองขวบครึ่งนะครับ ปล่อยล้อแล้วนะครับไม่ใช่สี่ล้อนะครับท่านผู้ชม
หนึ่งสองสามสี่ สามหนึ่งหนึ่ง
สำหรับใครที่ยังขี่สี่ล้ออยู่ก็ดูเพียงพอเป็นแรงบันดาลใจนะครับ สังเกตเท้านะครับ จะไถไปเรื่อย ถอยหลังได้ด้วยครับเพียงพอสามารถถอยหลังได้
ถอยหลังนะคะ
อืมเก่งมากลูก แล้วก็เลี้ยวได้ตามใจเลยครับ ขึ้นเนินก็ได้นะครับเดี๋ยวเพียงพอจะโชว์การขึ้นเนินให้ดูนะครับเพียงพอขึ้นเนินนี้ เดินมาขึ้นเนิน นี่เห็นไหมครับ แป๊บเดียวขึ้นเนินได้ละเห็นไหมครับแล้วค่อยๆถอยหลังครับแม่เก่งมากลูก เออไม่ล้มครับไม่ล้มไม่ล้มครับเห็นไหมครับเราประคองได้ครับนี่ ท่านผู้ชมจะเห็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ เราดึงเราดึงภาพนี้มาให้ผู้ชมดูสดๆอ่าถอยหลังได้เดินหน้าหน่อยครับ
ตอบแล้ว
เดินหน้าหน่อยครับคุณเพียงพอ โอ้ยเดินหน้าแล้วครับ นี่เห็นไหมครับไม่ล้มครับขาขาเขาทรงตัวครับนี่ คุณเพียงพอสักอย่างนี่ถอยหลังได้ใครขี่จักรยานถอยหลังไม่เป็นนะครับเชิญปรึกษาคุณเพียงพอกล้องเรากับดอลลี่ตามเข้าไปนะครับ อย่าถอยหลังมากลูกเดี๋ยวชนฟุตบาท ดูกันจะจะครับไม่มีล้อที่สามที่สี่นะครับมีเพียงสองล้อนะครับ เป็นไงล่ะครับ
เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวนะ
งงสิครับท่าน
รถบัส
สองขวบครึ่งครับขี่สองล้อได้แล้ว
รถบัส
อย่าเร่งเด็กครับไม่ต้องเร่ง เขาจะเป็นของเขาเองนะครับดูครับ ดูครับเขาทรงตัวได้แล้วครับท่านผู้ชม ดูครับ พี่ป้าน้าอา ไอ้ที่มีลูกหลานนะครับ ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ เขาขี่สองล้อได้ครับดูครับท่านผู้ชมดูครับ เห็นกันจะจะครับ ไม่ได้ใช้ stand-in นะครับ คนไหนชื่อเพียงพอยกมือขึ้นครับ สามารถยกมือขึ้นได้ด้วยครับขี่จักรยานไปยกมือครับยกมือสองมือได้ไหมครับ โอ้โหทรงตัวเป็นไงปล่อยมือได้ด้วยครับเขาสามารถปล่อยมือได้เห็นเห็นเลยครับ ไม่ล้มครับเห็นไหมครับแล้วก็จับเข้ามาจับแฮนด์ใหม่ โอ้โหแล้วเขาก็จับแก้มตัวเองสองข้างเลยครับ ยิ้มด้วยครับแบบกวนมึนโฮโอ้โห เท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาติดตามครั้งต่อไปกับเพียงพอ ซีรีส์โชว์